สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ แน่นอนครับ 13 กรกฎาคม 2568 นี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และแน่นอนครับก็มีการจัดงานใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่น หรือว่าในมหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือว่ามข.นั่นแหละครับบอสโจก็ได้เป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะมี 3 อีเวนต์ใหญ่ด้วยกันอย่างที่พ่อพ่อแม่ FC เคยได้ยินผ่านหูผ่านตามานั่นแหละครับ นั่นก็คือการไหว้คายอ้อใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน หรือว่าวงการหมอลำ แล้วก็การเปิดตัวหนังคายอ้อที่ภาคอีสานครับ รวมไปถึงการเป่าเค้กครบรอบ 19 ปีวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งตลอดทั้งวันหรือว่าตลอดเมื่อช่วงกลางวันจนมาถึงค่ำของวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 เนี่ยก็จะเห็นความเคลื่อนไหวที่นี่แหละครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการนำเวทีเครื่องเสียงและก็แสงสีเสียงของเสี่ยนนท์นั่นแหละครับ แล้วก็จ้างมาเพิ่มด้วยเนาะเพื่อที่จะมาเซตเวทีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในช่วงกลางดึกของวันนี้แหละครับ ก็คือได้มีการทดลองระบบทั้งแสงสีเสียงกัน แน่นอนครับก็ได้มีการทดสอบกันแล้วก็ฟังนี่แหละครับบอสโจยมนินทร์เล่าคายอ้อกันเล่าประวัติคายอ้อรวมไปถึงเล่าเรื่องลี้ลับที่อยู่หลังเวทีในรายการ The Ghost กัน แต่แน่นอนครับวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วในแต่ละปีและปีนี้ก็เช่นกันครับเรียกได้ว่าหน้างานจัดใหญ่จัดเต็มแล้ว ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลังงานเนี่ยจะขนาดไหน แต่ที่ทราบเน้นๆเลยก็คือมาลัยวันเกิดที่พ่อกรรชัยไลฟ์สดก็คือพลังรักพลังเงียบ พลังลมใต้ปีกที่ได้มีการรวบรวมกันมาเนี่ยยอดมาลัยเท่าๆที่ได้ไปติดตามความเคลื่อนไหวมาประมาณ 700,000 บาทครับทุกคน 700,000 บวกๆไปแหละ เพราะว่าจะมีเพิ่มมาอีกอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแม่ฮักพ่อฮักต่างๆ ที่จะเป็นมาลัยแยกอีก รวมไปถึงนี่แหละครับ ทีมงานขวัญใจมวลชนเลยก็คือทีมงานมังสโลปิงปิงก็ 1 รถตู้ครับเดินทางกันไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วนั่นก็ได้มีการพูดคุยเจรจากัน เขาก็เชิญชวนเหมือนกัน แต่ว่านนท์ติดเวรก็เลยไม่ได้ไป ก็รอวันที่ 15 ทีเดียว 15 กรกฎาคมที่จะมาเปิดตัวหนังคายอ้อที่กรุงเทพมหานครนะเนาะแต่แน่นอนครับนั่นไปท่องอาณาจักรโลกโซเชียลนะนั่นก็ได้เห็นอะไรที่มันมีความน่าตื่นเต้น อย่างเช่นเพจ Facebook ของแม่เฟิร์นวรรณภานั่นแหละครับก็คือแม่ฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกคนหนึ่งเรียกได้ว่าก็มีความเคลื่อนไหวเช่นกันว่าวันเกิดลูกสาวอุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์แน่นอน นี่คือ status สั้นๆ ที่แม่เฟิร์นเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ หากยังจำกันได้นะครับย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยแม่เฟิร์นก็เซอร์ไพรส์วันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นกันก็คือเป็นการตัดชุดหมอลำให้แบบสวยงามมากเขียว อ่อนเนาะมีลายผ้าไทยชุดนั้นน่าจะประมาณหลักแสนทุกคนแล้วปีนี้ก็ เผยไว้แบบนี้เชื่อว่าพ่อแม่ FC ก็น่าจะพอเข้าไปเห็น status หรือว่าได้ไปเห็นแม่เฟิร์นโพสต์แล้วก็น่าตื่นเต้นครับเพราะว่าแม่เฟิร์นจะชอบทำอะไรที่แบบเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเหมือนพ่อโจยมนินทร์นั่นแหละครับ <laughs> ก็คือเล็กๆไม่แล้วก็ใหญ่ๆทำก็น่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนในวันเกิดลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้แล้วก็มีอีกหลายๆคนครับที่เดินทางไป ที่มข.หรือว่าจังหวัดขอนแก่นเนี่ยแน่นอนเพราะว่าเป็นงานใหญ่พ่อโจยมนินทร์มีการเชิญ หมอลำเกือบทุกคณะเลยให้เขาไปร่วมงาน เพื่อที่จะได้นี่แหละครับทำการแสดงแล้วก็ได้เปิดการมองเห็นว่าหมอลำคณะนู้นคณะนี้คณะนั้นมี อยู่ในประเทศไทยเพราะว่าจะมีการไลฟ์สดให้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศทั่วโลกด้วยซึ่งงานอีเวนต์เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เที่ยงวันแล้วครับแล้วก็จะมีการดำเนินการไหว้คายอ้อพิธีกรรมต่างๆแล้วก็กลางคืนก็จะเป็นนี่แหละครับในส่วนของเปิดตัวหนังคายอ้อเนาะแล้วก็เป่าเค้กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องมาลุ้นกันว่างานมันจะออกมาในรูปแบบไหนบอสโจจะ เขาเรียกอะไรนะ แก้มือไหมแบบอะไรเงี้ยเรียกความเชื่อมั่นให้กับพ่อแม่ FC หลายๆคนเนาะที่ได้เข้าไปดู รายการสดก็คือคุยแซบโชว์วันนี้ก็เรียกได้ว่าก็ มันก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆแหละแต่ก็มองข้ามมันไปทุกคนทุกคนมันพลาดได้แล้วก็ มันก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรมากหรอกครับสุดท้ายแล้วบอสโจก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไปเกิดความผิดพลาดจริงๆแล้วก็ขอโทษขอโพยกันไปแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงเป็นลูก รักของบอสโจนั่นแหละครับแล้วก็ยังคงเป็นลูกรักของพ่อแม่ FC ทุกคนแบบนี้เพราะว่าน้องเนี่ยปฏิบัติตัวด้วยความน่ารักมากแล้วก็ปฏิบัติตัวแบบนี้มาได้เรื่อยเพราะพ่อแม่ FC ก็ให้ความรักความเอ็นดูอยู่เรื่อยๆและวันนี้ก็เป็นวันดีของน้องครับก็คือ 13 กรกฎาคม 2568 ก็คือวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 19 ปีแล้วนะครับทุกคนแล้วเราติดตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่ที่เข้ามามีชื่อเสียงในวงการสาวน้อยในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เรียกได้ว่าครบ 3 ปีแล้วไหมประมาณ 3 ปีนะทุกคนที่ได้มีโอกาสที่จะซึมซับแล้วก็เรียนรู้กับเด็กคนนี้เรียกได้ว่ามอง การเติบโตของน้องใช้คำแบบนี้น่าจะเหมาะที่สุดครับ มองการเติบโตของน้องมองว่าน้องจะเติบโตในวงการบันเทิงในรูปแบบไหนเนื่องจากมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนคนอื่นจริงๆมาจากผ้าขาวแล้วก็ยังปฏิบัติตัวด้วยความเป็นผ้าขาวแบบนี้แล้วก็เป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างให้กับศิลปินหลายๆคนแบบนี้เรียกได้ว่าก็เป็นที่จับตามองอย่างมากสำหรับวันเกิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้อยคนนะครับที่จะมีการจัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ แล้วก็มีการไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมกันทั่วโลกอะไรกันแบบเนี้ยและแน่นอนว่าปีที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่มากเพียงเพลงแค่รถแห่ แต่คนก็เข้าไปร่วมอวยพรร่วมส่งกำลังใจกันนับหมื่นนับแสนเช่นกัน แต่ปีนี้ก็คือถือว่าเชิญทั้งผู้หลักผู้ใหญ่บรมครูด้านครูบาอาจารย์ที่มาร่วมเปิดตัวหนังคายอ้อแล้วก็มาไหว้คายอ้อใหญ่ที่สุดในภาคอีสานแล้ว ก็อย่างนี้แหละครับได้ร่วมงานวันเกิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกเรียกได้ว่าเด็กคนนี้สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ มีแต้มบุญที่เยอะมากเขาเรียกว่ามีบุญเป็นเด็กที่มีบุญมาเกิดจริงๆ แล้วก็ เป็นคนที่ปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณีครรลองคองธรรมมันส่งผลทำให้แบบบุญและเสริมความดีความงามของตนเอง ด้วยนิสัยใจคอของตนเองด้วย ส่งผลให้พ่อพ่อแม่ FC ก็ยังคงรักและก็ศรัทธาสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้และตลอดไปก็คือในช่วงท้ายคลิปนี้นั่นก็อยากอวยพรวันเกิดให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับก็คือต้องใช้คำว่าน้องสาวเนาะเพราะว่าอายุก็อาจจะไม่ได้ห่างกันมากอะไรเงี้ยก็ไม่ถึงขั้นที่จะเป็นพ่อฮัก แต่ก็เป็นพี่ฮักได้อะไรเงี้ยก็แนะนำพี่ฮักนักข่าว แล้วก็ร่วมกับพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับเป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดู แล้วก็ปฏิบัติตัวแบบนี้เป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยปังๆตลอดไปเป็นเด็กดีของพ่อพ่อแม่แม่ FC แบบนี้ตลอดไป แล้วก็พัฒนาตนเองในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ชื่นชมไปนานๆ แบบนี้แล้วก็ตลอดไปสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ก็คือกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจเช่นกันที่ส่งมอบให้สำหรับ สาวน้อยวัย 19 ปีแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าจะเต็มสาวกันแล้วก็ต้องจับตาหลังจากนี้ความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเป็นยังไง แล้วก็การเติบโตของน้องจะเป็นยังไงก็ต้องส่งกำลังใจให้กัน สุขสันต์วันเกิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และหากใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึงหนังคายอ้อที่จะฉายพร้อมกัน 17 กรกฎาคมนี้ก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ